สวัสดีครับ วันนี้ Neezgadget จะมารีวิวตัว Super Tweeter ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Ribbon Tweeter นะครับ ที่ตอบสนองช่วงความถี่ที่ แปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ยาวไปจนถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับ ก็มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็น Sensitive นะครับ เอาไว้ปรับให้ match กับลำโพงคู่หน้านะครับ หรือว่าลำโพง main นะครับ มีปรับความไวได้ ห้า ระดับนะครับ ตอนนี้เรา ไว้ที่ off นะครับ ทีนี้สำหรับการรีวิวนี้ก็คือเราหันตัวหน้า tweeter เนี่ยไป เข้าหากำแพงนะครับ เพื่อว่าต้องการจะให้ได้บรรยากาศนะครับ แล้วก็ มิติของเสียงให้มันกว้างขึ้นนะครับ มา ลองฟังกันครับ เมื่อสักครู่เป็น off นะครับ คือปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดแล้วมาลองเทียบฟังในเพลงเดียวกันครับ
昔日相逢时，云淡风儿轻，湖畔花儿红，柳树儿青青。烟波带醉，怎不令我心动？四目相望诉情衷。今日湖畔照着浓浓悄影，柳树依然绝，一见不达明，感叹人。
อ่าครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่เป็นปิดนะครับ เป็น off ตอนนี้เราก็ปรับ ความไวก็คือประมาณกึ่งกลางนะครับ ตัวซ้ายแล้วก็อันนี้ก็คือตัวขวา โอเค กึ่งกลางนะครับ ทีนี้ก็มาลองฟังในเพลงเดียวกันนะครับ
昔日相逢时，云淡风儿轻，湖畔花儿红，柳树儿青青。烟波带醉，怎不令我心动？四目相望诉情衷。今日湖畔照着浓浓悄影，柳树依然绝，一见不达明，感叹。
ครับ เป็นไงครับ ก็ที่ฟังดูเปรียบเทียบนะครับ จะสังเกตว่าพอเปิด Super Tweeter นะครับ แล้วก็หันหลังเข้ากำแพงเนี่ย ก็จะได้บรรยากาศของ Headroom นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มิติที่กว้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ การใช้ประโยชน์ของ Super Tweeter อีกหนึ่งวิธีครับ ขอบคุณครับ